ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาทำความรู้จักกับโรครองช้ำกันค่ะโรคนี้เนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็แนวโน้มส่วนใหญ่ใครเป็นโรคนี้หญิงหรือชายรวมถึงในช่วงวัยเกี่ยวไหมวิธีการดูแลรักษาตัวเองต้องทำอย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณนะคะผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข 56 ทับเจริญสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ดูมีเกริ่นไปแบบยาวกว้างๆเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณหมอมี่ก็เพิ่งได้ยินชื่อคำว่าโรครองช้ำแต่จริงๆแล้วตัวเองอาจจะเคยเป็นก็ได้เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของส้นเท้าใช่ไหมคะคุณหมอ
โอ้ ครับ ใช่ครับใต้ฝ่าเท้านะครับ คือจริงๆแล้ว ศัพท์เนี้ยมันเป็นศัพท์ชาวบ้าน
เหรอคะ
นะครับแปลว่าคุณมี่นี่น่าจะระดับไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแล้วล่ะนะ
<laughs> จริงๆอาจจะไม่มีความรู้ในด้านนี้มากกว่าคุณหมอ
เพราะว่าจริงๆคนไข้จะเวลามาหาผมเนี่ยก็จะมาบอกว่าเนี่ยเป็นโรครองช้ำหรือเปล่าเนี่ยช่วยดูให้หน่อยื
อ ม
นะครับซึ่งตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจว่าโรครองช้ำคืออะไรอ๋อไปเปิดดูอ๋อมันก็คือโรคของเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ
อันนี้คือชื่อเต็มๆก็คือเอ็นฝ่าเท้าอักเสบ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าเกิดได้กับใครก็อย่างที่คุณมี่บอกผู้หญิงเจอมากกว่าผู้ชาย
แนวโน้ม
แล้วเจอในวัยที่มีอายุสักนิดหนึ่งหรืออาจจะเป็นวัยกลางคนแต่เป็นนักกีฬาที่
ล่ะคะ อืม
ซ้อมเยอะๆนะครับวิ่งเยอะๆยืนนานๆอาจจะเป็น
ค่ะ
แม่บ้านก็ได้นะหรือจะเป็นนักกีฬาก็ได้ที่ใช้การลงน้ำหนักที่ส้นเท้าเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็เป็นโรคนี้ได้
แล้ว ใช่ครับ
ค่ะคุณหมอ
ทีนี้อาการที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาด้วยเรื่องตื่นนอนปุ๊บลงจากพื้นเหยียบพื้นปุ๊บ เจ็บละเจ็บส้น ต้องเขย่งเขย่งสักพักหนึ่งหรือเดินสักพักหนึ่งก็จะเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้ให้นึกถึงแล้วว่าอาจจะเป็นรองช้ำหรือเอ็นฝ่าเท้าอักเสบนะครับ
พอคุณหมอพูดชื่อที่เป็นชื่อทางการเขาคุณผู้ชมมีก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันดูน่ากลัวจังคุณหมอคำว่าเอ็นไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมันคือเส้นเอ็นนะคะคุณหมอแล้ว
ใช่ครับ
มันอักเสบอ่ะมันมีโอกาสที่จะรุนแรงหรืออะไรยังไงไหมคะคุณหมอ
ถามว่ารุนแรงไหมมันรำคาญแล้วมันก็ก่อให้เกิดการเราเสีย การทำงานอ่ะบางคนก็คือเคยอยากจะเป็นนักกีฬาอยากไปวิ่งอยากอะไรก็ตอนนี้วิ่งไม่ได้เพราะมันยังบวมหรือมันเจ็บมากอยู่นะครับก็คงต้องพักการใช้งาน
ค่ะ ค่ะ อืม
รักษากินยาบ้างทำกายภาพบำบัดบ้างนะครับหรือปัจจุบันมีการรักษาใหม่ๆเยอะขึ้นมาพอสมควรสำหรับการรักษาตรงนี้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเราสงสัยจบรายการนี้ฟังเสร็จทำไมเหมือนกันเลย
ค่ะ
นะครับเช่นในคนที่น้ำหนักเริ่มขึ้นเนี่ยเพราะตอนนี้เราอยู่กับบ้านเยอะใช่ไหมไม่ค่อยได้ออกข้างนอก
ค่ะ ใช่ใช่คุณหมออืม
เราอาจจะกินจุไปหน่อยนะครับแล้วก็ออกกำลังกายน้อยไปหน่อยมันก็อาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นการที่น้ำหนักขึ้นการที่น่องมันตึงเนี่ย
ค่ะ อืม
นะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ใต้ฝ่าเท้าเราอ่ะมันหดสั้นได้เอ็นใต้ฝ่าเท้ามันหดสั้นได้โดยเฉพาะตอนนอนนะครับนี้ตอนลงเหยียบพื้นตอนเช้าปุ๊บลงมาเหยียบเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อา
คนเราก็คงลงแบบรวดเร็วใช่ไหมไม่มีใครค่อยๆวางเท้าเนาะ
ใช่ใช่คุณหมอ
กระโดดลงมาจากเตียงปุ๊บเหยียบปุ๊บมันก็เลยทำให้เหมือนกระชากเอ็นใต้ฝ่าเท้าถูกกระชาก
อืม ค่ะ
เมื่อถูกกระชากก็เลยทำให้ ตรงใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมีจุดกดเจ็บแล้วนะครับแล้วเริ่มอักเสบแล้วนี่ถ้าทิ้งไว้เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเริ่ม
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดการเสียการเดินการอะไรไปนะครับ
ทรมานนะคุณหมอฟังอย่างงี้แล้วก็คือมันทรมานแหละถูกต้องไหมคะเพราะว่าบางคนเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้คุณผู้ชมมี่เข้าใจเลยเพราะว่าบางคนเขาต้องอยู่กับงานอยู่กับอาชีพนี้ว่าจะลางานจะบอกเจ้านายว่าเจ็บเท้าเจ็บส้นเท้ามาทำงานไม่ได้แต่บางทีก็คือต้องฝืนไปแล้วแนวทางของการที่จะไปพบคุณหมอเดินเข้าไปหาคุณหมอหรือว่ารักษาเนี่ยคุณหมอมีวิธีการแนะนำยังไงคะ
ใช่ครับ อืม ก็คงเวลามาพบแพทย์เนี่ยก็เป็นแพทย์ทั่วไปก็ได้แพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูหมอกระดูกก็ได้นะครับแล้วก็เล่าอาการให้ฟัง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะชี้จุดเจ็บก็จะรู้เลยคุณหมอก็จะรู้ละว่าโอเคน่าจะเป็นที่เอ็นหรือเปล่าหรือมันเป็นโรคอื่นเพราะบางทีมันอาจจะเป็นที่เอ็นร้อยหวายก็ได้หรือที่ใต้ฝ่าเท้าก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้กันนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
ทีนี้ สิ่งสำคัญก็คือถ้าเป็นมานานๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องเอ็กซเรย์ดูเพราะอาจจะเคยมีเอ็กซเรย์เสร็จแล้วเนี่ยอาจจะพบกระดูกงอกที่ใต้ฝ่าเท้าได้
อืม อ๋อ
นะครับ คำว่ากระดูกงอกหรือหินปูนนั่นเอง
ค่ะ
นะอันนี้เกิดจากการที่เรามันกระแทกบ่อยๆ
อืมอืม
คนเราเวลาใช้งานอะไรซ้ำๆกระแทกซ้ำๆเนี่ยร่างกายก็มีการปรับตัวกระดูกมันก็จะเริ่มงอกออกมา
ค่ะค่ะ อื
นะครับงอกมาบริเวณที่โดนกระแทกบ่อยๆเพราะฉะนั้นบางทีเอ็กซเรย์ออกมาจะเห็นเป็นแง่งนะอยู่ใต้ส้นเท้า
ม อืม
เราก็นึกเสมอว่าเวลาเราเหมือนเรามีแง่งอยู่ใต้ส้นเท้าเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
เหยียบไปทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ต้องวันหนึ่งก็ต้องมีช้ำขึ้นมานะเพราะฉะนั้นถ้ามีอย่างนี้จริงก็อาจจะต้องมีการใส่
อืมอักเสบได้
อุปกรณ์เสริมส้นเท้าเพื่อให้การเหมือนกับเป็นตัวรองรับแรงกระแทกอะครับ
ค่ะ อืม
เป็นด้วยยางบ้างซิลิโคนบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพื่อให้เวลาลงน้ำหนักก้าวเดินทุกก้าวเนี่ยมันกระจายแรงไม่ลงกระแทกไปกับรองเท้ากับพื้นรองเท้าที่แข็งๆ
อืม ค่ะ
นะครับ
คุณหมอพูดอย่างงี้แล้วอันนี้คือกรณีที่มีกระดูกงอกขึ้นมาแต่ถ้าเป็นปกติทั่วๆไปเราก็โฟกัสไปที่สุขภาพของเท้าสิคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณหมอมีคำแนะนำในเรื่องนี้ยังไงอะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยที่ผมเจอเยอะที่สุดคือน่องตึง นะ
อืม
ก็คือเราอาจจะนั่งทำงานออฟฟิศกันแล้วนั่งก็นั่งงอเข่าอยู่อย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ยืดนะคือ
ค่ะ ไม่ค่อยได้ขยับอะไรเนี่ยอยู่ท่าเดิมอืม
นั่งแบบ ไม่ค่อยได้ยืดขาไปใต้เก้าอี้
ค่ะ
ผมถามว่าทำไมไม่ยืดเขาบอกว่าใต้เก้าอี้วางของ <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคือวางของเต็มหมดเลยไม่สามารถยืดขาไปได้นะครับแต่ยังไงก็ตามเวลาเราลุกยืนเดินเนี่ยหาเข้ามุมดันกำแพงหน่อยก็ได้
<laughs> ใช่ๆ อืม อ๋อ
นะดันกำแพงยืดน่องนะครับเพื่อจะทำให้น่องมันไม่ตึงมาก
ค่ะ อืม
เพราะถ้าน่องตึงก็จะมาดึงรั้งที่เอ็นฝ่าเท้านะครับแล้วก็สำคัญอีกอันหนึ่งคือลดน้ำหนักตัว
ค่ะ
เพราะน้ำหนักตัวที่เพิ่มการใช้การยืนนานๆพวกนี้มันก็ทำให้แรงกระแทกหรือ
อืม รับน้ำหนักใช่ไหมคะอืม
เท้าเราก็รับแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะคุณหมอแล้วนอกจากเพศแล้วช่วงวัยนี้ก็เกี่ยวไหมคะ
ช่วงวัยก็อย่างที่บอกครับก็คือืถ้าวัยทำงาน
อ ม อา
วัยที่ออกกำลังกายยืนเยอะแม่บ้านยืนเยอะหรืออะไรเงี้ยแล้วก็สูงอายุเจอเยอะขึ้นเพราะว่า
อาๆค่ะ
ใต้ฝ่าเท้าเนี่ย เนื้อเยื่อมันเริ่มน้อยลงใช่ไหมผู้สูงอายุกล้ามเนื้อต่างๆเนื้อเยื่อต่างๆมันเริ่มเล็กลงการยืดหยุ่นไม่ดีเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ อืม
หงายเท้ามาปรากฏเจอแต่ปุ่มกระดูกแล้วนะ
ใช่
ก็คือมันจะไม่ค่อยมีเนื้อเยื่อแล้วนะเวลาเหยียบอะไรมันก็บางทีมันก็เหมือนกระดูกไปโดนกับของแข็งอะครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ อืม ค่ะ อืม
นะแล้วก็เอ็นตัวนี้มันเกาะอยู่กับปุ่มกระดูกนี้พอดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการกระตุ้นทำให้
ค่ะ
อาจจะบาดเจ็บได้ง่ายครับ
คุณหมอเล่ามาอย่างนี้คุณผู้ชมก็คงนึกภาพตามแล้วเห็นภาพไปด้วย ตอนนี้ต้องหันมาเช็คพฤติกรรมของตัวเองแล้วนะคะว่า1แหละรองเท้าเป็นยังไง เรื่องของสุขภาพเท้าเป็นยังไงแล้วก็เช็คว่ามีอาการแบบนี้ไหมอันนี้คือมองข้ามไม่ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็จริงๆถามว่าหายเองได้ไหมหายเองได้ถ้าเราเนี่ยฟังรายการวันนี้เสร็จ
อืม ค่ะ
ไปสำรวจตัวเองเสร็จเป็นก็ประคบร้อนลองดูซิแช่เท้าน้ำอุ่นดูซิยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องดันกำแพง
อาประคบร้อน ค่ะ
ลดน้ำหนักตัวใส่รองเท้าที่มันค่อนข้างมีการรองรับแรงกระแทกรองเท้าผ้าใบอะไรพวกนี้ที่พื้นนิ่มหน่อย
เซฟ อืม ค่ะ
บางทีก็หายเองได้นะครับแต่ถ้ารายที่หายเองไม่ได้ก็ต้องมาพบคุณหมออาจจะต้องใช้ยาฉีดยาหรือบางคนก็ใช้กายภาพบำบัดใช้เครื่องที่เรียกว่า
อ๋อ อืม
shock wave
อืม
ซึ่งก็เป็นนวัตกรรมใหม่ในการรักษาเรื่องของกระดูกงอกหรือหินปูนที่เกาะอยู่ครับ
ค่ะแล้วถ้ามีอาการที่คุณหมอเล่ามาแล้วแต่มีอาการอื่นๆร่วมด้วยอันนี้ก็ควรไปหาหมอเลย
ใช่ครับก็เมื่อไหร่ที่เรามีอาการอะไรไปพบคุณหมอก่อนดีที่สุดก็จะได้รู้ว่าใช่โรคนี้ไหม
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
นะถ้ามันใช่โรคนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะมันก็คือรักษาได้ปรับพฤติกรรมปรับรองเท้าปรับการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ลดน้ำหนักตัวมันก็ช่วยได้ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยว่าบางคนอ้าวฉันมีอาการแบบนี้แหละแต่ฉันเคยไปซื้อยามาทานเองแล้วมันดีขึ้นอย่างนี้คือถ้าเป็นอีกก็ซื้อยามาทานอีกอันนี้คุณหมอแนะนำไหมคะ
ก็ถ้าจะฝากก็คือ การกินยาเนี่ยครับคือระยะสั้นๆกินได้นะสมมติกินสัก
อืม
2-3 วันหายอย่างนี้ได้แต่ในคนที่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคไต
ค่ะ
ก็ไม่อยากให้กินยา
อืม
แก้ปวดไปตลอดนะแก้ที่สาเหตุดีกว่า
ค่ะๆอืม
นะสาเหตุเกิดจาก มันมีหินปูนก็ต้องหาอุปกรณ์ไปเสริมรองรับแรงกระแทกที่เท้านะครับถ้าสาเหตุมันเกิดจากน้ำหนักตัวก็แก้ที่น้ำหนักตัวถ้าสาเหตุเกิดจากพฤติกรรมหรือรองเท้าเริ่มสึกก็แก้ตรงตามสาเหตุอันนั้นจะดีที่สุดเพราะเราก็คงไม่อยากให้ใช้
อืม ค่ะ
ยาไปตลอดนะเพราะยามันในที่สุดมันก็มีผลเสียต่อร่างกายนะครับถ้ารับประทานไปนานๆ
ค่ะ ค่ะที่คุณหมอเล่ามานั่นก็คือยานั่นคือแค่การบรรเทาแต่ถ้าเรามาแก้ที่จุดเกิดเหตุปักหมุดไว้ตรงนั้นสาเหตุคืออันนี้แล้วแก้ให้ถูกจุดก็จะบรรเทาได้แล้วก็ไม่เป็นอีกนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมไปปรับใช้ได้นะคะโรครองช้ำถ้าคุณไม่ทำเนี่ยรอช้ำได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะสวัสดีค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นเคล็ดลับเรื่องสุขภาพในสัปดาห์นี้สัปดาห์ต่อไปรายการคนไกลโรคมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะวันนี้มีคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ